โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับมาวิคนเดินซึ่งในคลิปนี้เรามาเล่น Bendy and the Ink Machine นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยตามชื่อด้านบนนะครับ ขอคนละเจ็ดสิบห้าไลค์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย แล้วใครมันดื่มน้ำเนี่ยฮะ นี่มันเลย โอ้โอ้โห เพิ่งเริ่มเกมมาเองนะ ไม่เอาดีกว่าเราจะไม่ไปยุ่งกับเขานะครับ เราเอาใช้อันนี้ดีกว่า ดูนี่ โอ้โหเก่งเท่าม้าเลยเหรอ โอ้ โอ้โหพระเจ้าคืนผม อ้า โอ้ไปแล้ว แค่แข่งผู้ที่เริ่มเกม มาตุ้มเตะไอ้นี่ล้มเลย เออไอ้สองคนที่มันล้ม เออมีเสียงมา ถามหน่อยนี่คืออะไรไม่เหยียบนะครับผมไม่เหยียบแล้วนะผมผมโอ้ว่าแล้วว่าจะระเบิด มันมีอะไร เดี๋ยวไง กับดัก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  กับดักว้าวไม่เอาไปไปไปอย่าอย่าอย่ามีคนเหยียบอย่ามีคนเหยียบ อย่ามีคนเหยียบกับดักอุ้ย อุ้ย โอ้โห ผมไม่เฉยไม่โอ้โห เลือด สีเขียว นี่วางไว้ตรงนี้เลยหนึ่งอัน จะเดินวัด เฮ้ยแล้วมันคืออะไรคน ไม่มี ไม่มีแล้วนะคืออะไร โอ้ ว้าวโอ้ แข็งทุกอย่างแข็งทุกอย่างไม่จะทำอืม อ้าวไม่มีใครติด น่าจะมีคนติดไปแล้วอะเพราะว่าถึง เกิดอ้อ ดาวพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ ขอแดดนะเพื่อนฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เว้ย ดาบพระเจ้า นี่ไงดาบศักดิ์สิทธิ์ ไอ้ไม่ใช่ดาบ คืออะไร โอ้โห ถามจริงแล้วนี่คืออะไร อืมโมนะโมนะโมเฮ้ยเดี๋ยว ขอนะโม ทำไมอะ นะโมทำอะไรได้ โอมตรงนี้แล้วกัน โอ้โห เออ อันนี้มันกดได้ไม่ใช่เหรอ โอ้ตาย ยังไม่ทันยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเพื่อน แล้วเดี๋ยวฆ่าแกอ่ะขอฆ่าหน่อยนะอ้ายโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ หยุดโอ๊ย แข็งแล้วก็โอ้โหแตก บินไปนู่นดีกว่า แตก อันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว้าว โอ้โหพัง บ้าน เข้าบ้าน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 แล้วนะฟ้า อย่าอย่าไม่ฟันฟันโอ้ย ไอ้คนเลวไอ้คนเลวนี่นี่เป็นไงฆ่าฆ่าไอ้คนที่ทิ้งไอ้นี่แน่ โอ๊ย ดิวบายบายดิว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 ไอ้ไอ้บ้า ตายเลย ก็จะกินโคลา โคคาโคลาโคอะไร แล้วเนี่ยอะไร นี่นี่นี่ผมทำอะไรให้ดูนะ ไปเอามงกุฎสิเอามงกุฎเอามาได้ไงยังไม่เอามงกุฎ เอามงกุฎเสีย มันยอมไม่แล้วนะป๊า ดูดิดูดิมัน วัด ขอโทษครับ คืออะไร เหยียบได้ไหม อ้าว อ้าว โอ้ไม่เลยเหรอ โอ้เลือดลดไปครึ่งนึงเอาล่ะทุกคนปาร์ตี้แห่งฮาโลวีน โอ้โห คืออะไรอ่ะเพื่อนมันคืออะไรมันคืออะไรมันคือว้าย ไอ้มือมันมาจากไหนมาดิ ท่าเลยมาดิ มามาสองอันเนี้ยแหละ
Oh God! No! No!
อย่า อย่า โอ้โหไอ้นั่น ไอ้มันยี่อะไรเนี่ย
Oh God! No!
มึงต้องมาเลยเอ้ย ไม่ต้องมาเลยพวกเอง อืม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยขอดูหน่อยมันคืออะไรมันคืออะไรโอ้ หวัดดี โอ้ยไอ้ยาไอ้ยามันวุ่นวายไปหมดเลย โอ้โห ว้าว โอ้ยโอ้ โอ้โห มันทะลุไปจากโน่นเลยเหรอ โอ้ โอ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ็บสิเนี่ยน่ะน่ะ อืมนี่ ไม่ต้องเข้ามานี่มัน ที่เขาบอกคนรู้ไหม อืม ฉันรู้แหละ บ้า บ้านี่ ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ยตรงนี้มีเพิ่มมาใหม่นะปกติไม่มีนะทุกคน อาจจะหาหากันเลยติวเลย ตุ่มตุ่มว้าวแล้วเปิดด้านบนด้วย เนี่ย ทำอะไรได้ด้านบนไม่มีอะไรเลยแค่สไลด์เอง ขึ้นขึ้นหอประภาคารขึ้นหอประคารพานเอ้ยเอ้ยไม่ใช่หอประคาหอประภาคาร โอ้โห ไม่สนใจคนบ้างเลยเหรอ เฮ้ยมันมามันมา ทุบดันดันสุกฟ้ามากันไว้ก่อน โซฟามากันทางเข้าไว้โอ้อืมอืมมันเข้ามาได้ไง ว้าวว้าวว้าว What นึกว่าตายเฉยมันระบาด ก็โดน บ้าน อ้าไอ้จิ๊บปุ๊บปักไอ้โอ้ โอ้ที่ใจไม่ได้เลยว้า ตรงนี้แหละ มันมองยากอะทุกคน เอามากันเออสวย สวยแบบนั้นแหละสวย นอนดีกว่า มันไม่ใช่เวลามานอน อย่านะ หาเองก็เข้า ฉันว่าเองว่าเป็นบ้านบุกรุกนะ บ้าน ไม่เอา โอ้โหผม นี่อะไรถามหน่อยไม่เอา ไม่บ้าน ไม่บ้านเป็นแบบนี้ โอ้ไม่ใจขาดโอ้โหหลังคาโอ้ย พังหมดแล้ว ลงไปถึงบ้าน ดิวตูม บู นี่ทุกคนผมทำอะไรลงไป เอาล่ะยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบ กี วี พี เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย เดี๋ยว โอ้โหเองจะมีปลดปล่อยอีพวกนั้นใช่ไหม เอาตายแล้วเอาตายแล้วโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ ไอ้นี่นี่ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยนี่เนี่ยนี่อ่ะ